ฮอดบ้านแล้วหมู่เจ้า มาฮอดบ้านแล้ว ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งเฮาก็มาว่าหั่น หลายหลาย มีแต่หน่องามๆ มีแต่ยอดงามๆ พู้นน่ะ ไปเก็บมาแล้วก็สิมาแกงเทโพซั่นตั่ว เพิ่นคิดอยากซะเด้อ กับหมูสามชั้น เว้ากับหมู่ไว้ เฮ็ดงานแล้วแล้วก็พากันไปเลาะ ไปเลาะก็ได้แนวมากินซั่นตั่ว พู้นน่ะ มองดูแล้วจ้ะ ผักบุ้งฝรั่ง งามงาม พู้นน่ะ ตาสะออนบ่หมู่เจ้า อย่าไปปลูกบ้านเฮาเด้เนาะ เดี๋ยวปีหน้าเธอเมือสิไปแงะเอากอมันไปลงไว้บ้านเฮาอยู่ดอกนี่ แงะเอาขึ้นเครื่องบินไปปลูกไว้นาพู้นเนาะ ให้ตากับยายปลูกอยู่บ้านพู้น งามงาม แกงก็แซ่บ แกงเทโพส้มๆ ใส่หมูสามชั้น โอ้ เดี๋ยวข้อยเลาะก่อนเด้อ ข้อยเลาะไอ้ผักบุ้งก่อน มันสิบ่แล้ว มันสิมืดก่อน มันสิค่ำ เดี๋ยวค่อยพ้อกันตอนแกงเด้อจ้ะ